สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกโฉนดคุดแดง เจ้าของที่แบ่งขายให้1ไร่หรือ2ไร่ ไร่ละ 800,000 บาท เป็นที่ขายไปนี้อยู่ฝั่งขวาครับ ตอนนี้ผมถ่ายทำอยู่ด้านหลังครับเพราะว่าด้านหลังนี่จะมองเห็นวิวเขาสวยงามมากเลยนะครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 80 กิโลห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร 15 กิโลห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง 15 กิโลครับ ตรงนี้ก็คือมุมด้านหลังนะครับ จะมีบ่อเล็กๆนะครับ 50 ตารางวา มีน้ำทั้งปีไม่แห้ง รอบขอบบ่อจะปลูกต้นมะม่วงไว้ประมาณ 5 ต้นนะครับ แล้วข้างนอกอีกประมาณ 5 ต้นรวม10 ต้น แล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้นะครับผม เป็นที่ดอนปลูก กอไผ่เลี้ยงไว้นะครับ เป็นไผ่ตรงนะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติเลยครับผมวิวภูเขาสวยงามมากเลยครับเหมาะปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทำเกษตรครับ ดินดี น้ำดี อุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่คือโซนด้านหลังนะครับ จะมองเห็นวิวเขาสวยครับ ด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตนะครับ เจ้าของที่แบ่งทางเข้าให้ 6 เมตรนะครับ แล้วก็วัดที่มา 2 ไร่ครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นเป็นบ่อนี้ 50 ตารางวาครับ นี่คือแนวด้านหลังนะครับ ที่เราเห็นนี่คือแนวทั้งหมดนี่คือจะเป็นไผ่ตรงหวานนะครับ ตามผมมาครับจะพา ชมดูพื้นที่ข้างในก่อนนะครับ อยู่ที่สูงนะครับผมน้ำไม่ท่วมเลยนะครับ ไฟฟ้าและประปาก็มาถึงที่แล้วครับ นี่คือส่วนพื้นที่อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตที่เจ้าของที่แบ่งทางเข้าให้ 6 เมตรครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ด้านหลังอยู่นะครับ ด้านหลังนี่คือจะปลูก กอไผ่เป็นไผ่ตรงนะผมไผ่ตรงหวานนะครับ นี่คือแนวด้านหลังนะครับ เงียบสงบเลยครับผมบรรยากาศดีธรรมชาติครับน่าอยู่นะครับ อยู่ชุมชน เดินทางมาไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้าน หากินของง่ายนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่เดินอยู่โซนด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเดินถ่ายทำออกไปข้างนอก ให้เห็นถนนคอนกรีตนะครับ ทางเข้ามานะครับ นี่ครับผมนี่คือเดินออกข้างๆครับผมข้างๆมาแล้วครับ น่าอยู่แนวด้านฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วตรงไปนู่นครับผมก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ คอนกรีตก็คือ ทางเข้ามาคอนกรีตทางสาธารณะความกว้าง 4 เมตรครับผม ยังไม่รวมหลายทางนะครับ นี่ครับผมกำลังเดินไปข้างหน้าครับ จะได้เห็น ถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็เจ้าของที่แบ่งทางเข้าให้ 6 เมตรนะครับ แล้วพื้นที่ก็จะกว้างข้างในนะครับ ข้างเคียงนี่คือเพื่อนบ้านครับผม เพื่อนบ้านแนวด้านฝั่งขวา นะครับ ตรงนู้นนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตนะครับ คอนกรีต ของในซอยชุมชนหมู่บ้านครับ ให้ดูหลักเขตนะครับ นี่ประปาก็มาถึงที่แล้วประปา ตรงนี้คือหลักเขตนะครับนี่หลักเขตอยู่นี่นะครับ ตรงนี้คอนกรีตนะครับ นี่ถนนคอนกรีตในซอยชุมหมู่บ้านครับ แล้วก็มองเห็นวิวเขาสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็คือนี่ครับในเขตตรงนี้นะครับ ผมเจ้าของที่แบ่งให้มัน6 เมตรนะครับ 6 เมตรแล้วก็ยิงตรงเข้าไปข้างในแล้วที่จะบานข้างในทุ่งแนวกอไผ่ด้านหลังนะครับ ก็จะมองเห็นวิวเขาสวยงามมากเลยครับ สนใจที่ดินแปลงนี้เบอร์โทรของผม 061-8822149 ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ และฝากดูคลิปต่อท้ายนะครับ สวัสดีครับ